คนวันอาทิตย์นะครับในช่วงนี้นะครับบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนใจอ่อน ขี้สงสารนะชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เหมือนกับว่าพอช่วยแล้วว่าซวยนะครับในในเดือนมีนาคมเนี่ยช่วยใครก็เดือดร้อน ช่วยใครก็ไม่ดีเท่าไหร่ ดวงเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะเราจะมาดูดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนมีนาคมปี สองห้าหกสี่ กับผม ดร.ทาโรท์ คลิปนี้นะครับเราจะดูแบบจัดเต็มนะ ทั้งภาพรวมชีวิต การงาน การเงิน ความรัก ดวงโชคลาภ ดวงสุขภาพ สีนำโชคนะครับ และเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอาทิตย์ พร้อมทั้งเคล็ดลับในการ ปรับดวงให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ เป็นการเสริมดวงไปในตัวนั่นเองนะ มาเริ่มกันนะครับ คนวันอาทิตย์นะ เจ้าชะตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คุณมีความโรแมนติกนะ บ่งบอกนิสัยนะ นิสัยคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ใบแรกจะบ่งบอกเลยว่า คุณมีความเป็นมิตร มีความโรแมนติก เป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับสัญญา การเป็นคู่หูหรือเป็น buddy ที่ดีกับใครสักคน เราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนมีนาคมนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง รู้สึกว่าในเดือนมีนาคมคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าย่ำแย่นะครับ สถานการณ์ที่เรียกว่าเกิดเหตุการณ์กระทันหันหรือสภาวะชีวิตเปลี่ยนแปลงนะ คนวันอาทิตย์นะครับ ในช่วงนี้นะครับบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนใจอ่อน ขี้สงสารนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เหมือนกับว่าพอช่วยแล้วว่าซวยนะครับ ในในเดือนมีนาคมเนี่ยช่วยใครก็เดือดร้อน ช่วยใครก็ไม่ดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยจะใจดีกับใครคิดก่อนนิดนึงนะ ในเดือนมีนาคมนะครับจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการเดินทางได้เช่นกันนะครับในในเดือนมีนาคมเนี่ยมีเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นกระทันหันได้ นะรวมไปถึงว่าสภาวะชีวิตที่เป็นอยู่อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนที่แบบว่าเออเปลี่ยนสภาวะทำให้ลำบากมากขึ้นยากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับจะต้องอย่าไว้ใจใครนะเพราะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงหรืออาจจะถูกเหนียวหนี้ได้นะแต่ว่านั่นแหละครับคนคนที่เกิดวันอาทิตย์จะมีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่เสมอนะก็ทำให้บางครั้งคุณใจอ่อนคุณสับสนนะ สามอย่างนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ไฟมอดหมดไฟในการจะทำอะไรสักอย่างความสำเร็จมันมาแค่ครึ่งหนึ่งนะอย่างละครึ่งกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะได้ไปหาหมอไปศัลยกรรมไปเสริมความงามได้เช่นกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงการงานกันนะครับ ว่าการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ การงานคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนมีนาคมค่อนข้างนิ่งนะพูดเลยว่านิ่ง แล้วก็คือจะทำการใดก็แล้วแต่ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ เพราะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย ตายสนิทนะครับ นิ่งอยู่นะ ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในเดือนมีนาคมนะ คนวันอาทิตย์จะบอกอย่างนี้ว่ามันยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าอย่าไปหวังเยอะ และต้องทำต่อนะ คือรู้แล้วว่ามันไม่ดีแต่คุณจะต้องประคองมันต่อและทำมันต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดไม่หย่อนและยังไม่ดีขึ้นนะครับ ในเดือนมีนาคมอะไรอะไรก็ยังไม่ดีขึ้น หวังได้คือธุรกิจเสริมหรืองานเสริมเข้ามาและจะพอช่วยประทังได้นะ คนที่ทำงานประจำนะครับ จะบอกว่าในในเดือนมีนาคมนะเป็นเรื่องของการที่ ตัดสินใจอะไรยังไม่เด็ดขาดนะครับ อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจ หรือมีคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา และบางครั้งคุณก็อาจจะขัดใจบ้างนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยดวงของคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ ในเดือนมีนาคมจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าถามว่าภาพรวมดีไหม ก็เรียกว่า มันยังครึ่งๆอยู่นะ ก็ถือว่าที่ทำงานประจำมีปัญหาโดยเฉพาะกับบุคคลเพื่อนร่วมงานนะครับ จะมีอะไรที่แบบว่าทะเลาะกันปากเสียงกันรุนแรง แล้วรวมไปถึงการถูกเพื่อนร่วมงานเอาไปนินทา เอาเราไปพูดลับหลัง หรือทำอะไรมันก็มันก็จะคอยขัดเราอยู่ตลอดอ่ะ มันคอยแบบแย้งเรา เราคิดอะไรหรือจะทำอะไรเนี่ย มันขัดขาเราตลอดนะ เพื่อนร่วมงานนะไม่โตคุณนั่นแหละไปขัดขาเขานะ อุปสรรคปัญหาบางทีทะเลาะกันต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับ หรือต่อให้ณเวลานั้นนะในเดือนมีนาคมไม่ใช่ไม่ยอมกันอย่างเดียว บางทีอาจจะนิ่งๆอ่ะแต่ว่า รอละรอที่จะปะทุรอที่จะแบบว่า ระเบิดอารมณ์ใส่กันละอีกนิดนึงอ่ะนะมันเหมือนจะมีระเบิดเข้ามาแล้วแต่ว่าเอ้ยต่างฝ่ายต่างดูท่าทีกันอยู่นะเรื่องของการงาน อ่ะต่อไปเรื่องของการเงินนะครับ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะมีเรียกว่าพอไปวัดไปวาได้นะ ตึงๆอยู่แต่ว่า ก็อาจจะยังประคับประคองได้อยู่ในระดับหนึ่งเรียกว่าอาจจะมัธยัสถ์ขึ้นหรือเรียกว่าประหยัดมากยิ่งขึ้น การเงินอย่าไปหวัง เพราะว่ามันก็ว่าเงินที่หวังอ่ะไม่เป็นตามที่หวังนะ คือคนวันอาทิตย์จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือจะพยายามประคองไว้นะครับ Temperance ขึ้นมาเป็นเรื่องของการปรับสมดุล ในอีกแง่นึงคือการเงินมันจะ ใช้ซ้ายออกขวา พอถูถ่ายพออยู่ได้ The Star บางคนก็เรียกว่าอยู่แบบ ง่ายๆ เรียบๆ ถามว่ามีหรือไม่มีบางคนก็ไม่เดือดร้อนอะไรนะครับเรื่องของการเงิน เพียงแต่ว่า รวมๆมันยังตึงอยู่นะครับระวังเรื่องของหนี้สินเราจะต้องเสียเงินด้วยสุขภาพนะครับดูแลตัวเองต้องไปหาหมอนะมีโอกาสนะที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปหาหมอนะยังมีการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างลับๆอาจจะเป็นเรื่องของการซิกแซกงานซิกแซกธุรกิจหรือเรื่องของการได้เงินมาอย่างลับๆนะไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่อาจจะเป็นการเสี่ยงพนันเสี่ยงโชคก็ได้เช่นกันนะคนวันคนวันอาทิตย์ จะมีเรื่องราวอะไรทำนองนี้นะครับเรื่องของการเงิน จะมีโชคลาภไหมนะครับ คนวันอาทิตย์จะมีโชคลาภไหมต้องบอกว่ามีโอกาสมีโชคลาภนะมีโอกาสได้โชคจากครอบครัว หรือจากยวดยานพาหนะจากรถจากการเดินทางนะครับ อ่าดูเรื่องของความรักนะครับเอาคนโสดกันนะความรักนะครับในเดือนนี้คนโสดได้มีคนเข้ามานะคนที่ยังคุยคุยกันอยู่นะครับความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะก็อาจจะเป็นประเภทว่ายังต้องจีบเดินหน้าจีบต่ออะแต่เหมือนกับว่า ไม่คุณก็เขามีตัวเลือกเข้ามานะคุณไม่คุณก็เขามีตัวเลือกเข้ามาแหละทำให้ บางครั้งคุณเองก็ไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับว่าเอ้ยมันใช่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวดูซิว่าคนนั้นรู้สึกอย่างไรนะครับ คือจริงๆอ่ะคนที่คุณคุยอยู่เขาเองก็อาจจะยังอึดอัดใจอยู่นะเหมือนเขาเองก็ มันมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเคมีไม่เข้ากันในเดือนมีนาคมนะครับ เขารักคุณไหมล่ะเขาก็ยังสับสนนะ เหมือนเขาสับสนนะครับว่า ว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมหรือเขารู้สึกอะไรกับคุณกันแน่นะครับในเดือนนี้เพราะตัวเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรนะเขาขออยู่เฉยๆอะนะถ้าปัญหาหรือมันมีปัญหาเข้ามาเขาก็อยู่เฉยๆมาดูคนที่มีแฟนอยู่แล้วสิถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ คนที่มีคู่น่ะมันก็มีพันธะนะ แต่มันก็จะจบลงนะครับพันธะอะไรบางอย่างมันมีการจบลงนะในในเดือนมีนาคมนะครับพันธะเช่นค่าบ้านค่ารถหรือมีปัญหาที่มันยังดึงกันไม่ออกครับเดือนนี้มันจะมีการจบหรือตัดปัญหากันได้นะครับความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic หรือความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคในเดือนมีนาคมนะมันจะมีโอกาสจบนะครับมีโอกาสจบ จบในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าต้องเลิกกันแต่ว่าเอาล่ะ เรื่องราวที่มันเป็นปัญหามันจะมีการออกมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและตึงเครียดนะครับจะมีการคุยอาจจะตึงเครียดอยู่แต่สุดท้ายมันจะมีการจบอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเออมันไม่ดีกับเราหรือมันไม่ดีกับคู่ของคุณนะครับ ยังไม่เลิกกันนะถามว่าเลิกไหมเนี่ยไม่เลิกนะครับถ้าสำหรับคนที่มีคู่และมีไพ่เดทขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้เลิกกันนะครับความสัมพันธ์ยังเรียกว่ายังมีความเหนียวแน่นอยู่นะครับแต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะนั่นแหละครับมันก็จะเรื่องราวสลับกันได้แต่ว่าเอาละคนรักของคุณในเดือนนี้นะครับมันจะมีเรื่องของปัญหาที่อย่างที่ผมบอกไปปัญหา toxic เข้ามาหรือปัญหาที่เป็นหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็นมลพิษกับหัวใจนะครับหรือเป็นภาระอะไรบางอย่างหรือเป็นอะไรที่มันไม่ดีกับตัวคุณหรือคนรักเช่นคนรักอาจจะมีนิสัยเจ้าชู้หรือคนรักอาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นปัญหาหรือชอบคุยและคุยกับคนอื่นนะครับคุณอาจจะไม่สบายใจพอในเดือนมีนาคมนะครับมันจะมีการพูดคุยหรือการเคลียร์กันให้จบนะครับคนรักคิดอย่างไรนะมาดูซิ คนวันอาทิตย์นะครับ คนรักของคุณคิดอย่างไรกับคุณเขาเบื่อนะครับเขาเบื่อเบื่อเซ็งๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเขาก็เรียกว่าเออเขาไม่ค่อยอยากสนใจอะไรเท่าไหร่ นะเขารู้สึกว่าเขาแบบ เขาไม่โอเคนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะรู้สึกค่อนข้างเบื่อเบื่อนะถามว่าเขาไม่ได้อยากเลิกอะไรหรอกแต่ว่ามันเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยเพราะปัญหาเข้ามาหรือเปล่า ก็เลยเซ็งๆแล้วเขาเหมือนกับเขามีความเป็น ผู้ใหญ่หรืออาจจะมีความเป็นอีโก้สูงหน่อยนะครับเขาก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากจะยอมอะไรอย่างนั้นน่ะนะ เรื่องของความรักนะครับในเดือนมีนาคมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปี สองห้าหกสี่ นั้น Finances and Career retreat very soon นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของฐานะการเงินความมั่นคง ฉะนั้นเนี่ยรักอย่างเดียวมันไม่พอนะ การที่เราเอาเรื่องราวของความรักไปบอกใครต่อใครหรือเอาคนนอกเข้ามาจะไม่ส่งผลดีกับความรักของคุณ อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของ สิ่งที่เราต้องการหรือ การตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับหรือการตัดสินใจในสิ่งที่เราต้องการเร็วๆนี้เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาแล้วนะ จริงๆสุขภาพจะบอกว่าก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับจริงๆถามว่าในภาพรวมแล้วกันจริงๆมันก็อาจจะคนเราเนี่ยมันต้องมีเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ระบุว่าเออมันจะไม่เจ็บป่วยเลยนะครับแต่ในภาพรวมมันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแต่ต้องระวังนะครับน้ำหนักขึ้นกับพวกเกี่ยวกับโรคนิ่วโรคเบาหวานหรืออย่างเงี้ยนะครับต้องระวังแล้วก็อาจจะด้วยว่าเป็นนิ่วเป็นไตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังตรงนี้แต่จริงๆรวมๆก็คือแข็งแรงดีนะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ การแก้ปัญหาคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนมีนาคมผมคิดว่านะคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นต้องอดทนนะอยู่นิ่งไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปผลีผลามอะไรนะในเดือนมีนาคมรวมไปถึงการที่คุณจะต้องบูชานะครับวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะผู้หญิงหรือการไหว้ขอพรกับเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับและจะส่งผลดีให้กับคุณ ถ้ามีโอกาสนะครับแนะนำว่าทำบุญกับแม่นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาเลขนำโชคนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในเดือนมีนาคมคือเลขหนึ่งและก็เลขศูนย์นะครับเป็นเลขนำโชคให้กับคุณนั่นเองนะครับ สีนำโชคคือสีทองนะครับสีเหลืองสีเขียวนะครับเป็นสีนำโชคในเดือนมีนาคมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับถ้าดูจบแล้วนะมีความเห็นอย่างไรก็บอกกันได้นะครับหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามกันได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็ดีนะครับขอให้ทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย